ต่างชาติงงกับไทยอีกแล้ว คราวนี้เป็นเรื่องของการชม เวลาเพื่อนๆเดินไปไหนมาไหนสักที่แล้วมีคนชมว่าเฮ้ย คุณรองเท้าสวยจังเสื้อสวยจังหน้าตาดีจังเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกยังไง แล้วคนที่ชมนี่ก็เป็นคนแปลกหน้า สิ่งแรกที่เราจะต้องคิดเลยก็คือ ใครวะแล้วชมทำไมอ่ะ ขนาดคนใกล้ชิดกันคนสนิทกันชมนี่ก็ยังรู้สึกแปลกๆเลย แต่ว่าชาวต่างชาติเขาไม่ได้มองแบบนั้นนะเขามองว่าคนไทยนั่นแหละที่แปลกทำไมชมไม่ได้ เขาบอกว่าผมมาจากแคลิฟอร์เนีย มาอยู่กรุงเทพได้ประมาณ 6 เดือนแล้ว แล้วก็มีเรื่องให้สงสัยมาก ก็อยากจะมาถามแต่ละคนที่เป็นคนไทยหรือไม่ก็อยู่ในไทยมานานแล้ว คือในอเมริกานะแม้แต่ในยุโรป การชมคนแปลกหน้านี่มันเป็นเรื่องที่ปกติมากเลย อย่างเช่น เฮ้ยชอบรองเท้าของคุณมากเลย หรือไม่ก็แจ็คเก็ตของคุณนี่มันโคตรเท่ อันนี้มันเป็นการสร้างพลังบวกเล็ก ๆ แล้วมันก็จบไปแค่นั้นแหละ แต่ทีนี้ผมดันมาทำแบบนี้ในประเทศไทย ปฏิกิริยาที่ได้รับมันคือความประหลาดใจขั้นสุด แล้วบางทีก็ดูเหมือนจะเป็นความระแวงของเขาด้วย ชมคนไทยปุ๊บสลดปั๊บ เขาบอกว่าวันก่อนผมก็ไปร้านกาแฟนะ เห็นน้องผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งน่ะ ถือกระเป๋าผ้าลายการ์ตูนน่ารักมาก ผมก็เลยพูดไปว่ากระเป๋าน่ารักมากเลยครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษ ปฏิกิริยาที่ได้รับก็คือเธอน่ะสะดุ้ง แล้วก็มองผมด้วยสีหน้างงๆเหมือนตกใจ แล้วก็รีบบอกว่าขอบคุณเสียงเบามาก เสร็จแล้วก็เดินหนีไป ตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากเหมือนว่าผมน่ะไปทำเรื่องที่มันน่าขนลุกใส่เธอเลย ทั้งๆที่ในหัวผมแค่ว้าวกระเป๋าน่ารักจังแค่นั้น ผมก็เข้าใจอยู่เรื่องวัฒนธรรมไทยให้ความสำคัญกับความเกรงใจแล้วก็พื้นที่ส่วนตัว แต่มันเกี่ยวกันกับเรื่องนี้เหรอทำไมการชมเล็กๆน้อยๆถึงโดนมองเหมือนกับว่าเป็นการ ธงแดง แบบว่าอันตราย คิดว่าหมอนี่ต้องมาขออะไรเราแน่ๆ หรือว่าหมอนี่คิดไม่ดีแน่ ต่างจากประเทศของเราเนี่ยที่คำชมมันคือธงเขียวนะ เป็นธงเขียวของความเป็นมิตร ตอนนี้ผมก็เลยสับสนอย่างหนักว่าคำชมนี่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนว่าถูกคุกคามความเป็นส่วนตัว สำหรับกรณีนี้ ผมว่าหลายๆคนคงเคยเห็นหรือไม่ก็เคยเจอเองเวลาชาวต่างชาติเดินมา อยู่ดีๆก็ชมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างของเราที่เราไม่ได้สนใจมันด้วยซ้ำอย่างสมมติชมรองเท้าแตะของเรานะ รองเท้าแตะหูคีบของคุณมันสุดยอดมากสวยจังเลย แล้วก็ทำหน้าทำตา เลิกคิ้วทำตาโตทำปากโอ้ว้าวแบบนี้ตกใจไหม เขาเป็นอะไรของเขาเขาอยากจะกินรองเท้าเราเหรอ มีคนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คนแรกเขาบอกว่า คุณพูดถูกแล้วนี่มันไม่ใช่เรื่องของการไม่เป็นมิตร แต่ว่ามันคือบริบท ในประเทศไทยนะคำชมจากคนแปลกหน้ามันน่าจะเป็นตัวจุดชนวนการสนทนา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเหตุผลทางธุรกิจ หรือว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินร่วมกันอย่างเช่นช่วยกันยกของหนัก การเข้าหาคนแปลกหน้าแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเนี่ยถูกมองว่าแปลกอยู่แล้ว แต่ว่าฉันเป็นคนมาเลเซียนะ ก็คือถ้าอยู่ดีๆมาชมเลยเนี่ยมันแปลก แต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยกันในเรื่องที่กำลังจะทำกันอยู่เช่นช่วยยกของอะไรอย่างนี้ไม่แปลกเป็นเรื่องปกติ เขาบอกต่อว่าในมาเลเซียเนี่ยก็คล้ายๆกัน แต่ดูเหมือนว่าคนไทยเขาจะระวังกว่ามาก อย่าลืมนะว่าพวกเขาอาจจะถูกสอนให้ระวังการถูกเอาเปรียบจากคนแปลกหน้ามาตั้งแต่เด็ก อย่าไปไหนมาไหนกับคนหน้าแปลกนะลูก คนต่อมาเป็นคนไทยเขาบอกว่าผมเป็นคนไทยนะยืนยันเลยว่าเราน่ะไม่ชมคนแปลกหน้า เหตุผลง่ายๆเลยก็คือมันทำให้คนถูกชมรู้สึกอาย แล้วก็งงว่าคุณน่ะทำไปทำไม การให้ความสนใจคนอื่นมากเกินไปในจุดที่เขาไม่ได้สนใจนะมันอาจจะเป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพื่อนกันคำชมก็จะทำให้สนิทกันมากขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้า คำชมมันจะกลายเป็นการเรียกร้องความสนใจให้กับตัวเอง แล้วคนไทยส่วนใหญ่พยายามจะหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจในที่สาธารณะมาก มีคนมาตอบกลับบอกนั่นแหละที่ผมงงในซิดนีย์นะถ้ามีคนชมเสื้อแจ็คเก็ตผมจะยิ้มกว้างเลย ตอบว่าขอบใจมาก แล้วก็บอกว่าซื้อที่ไหนไปด้วย เราก็จะแยกย้ายจากกันไปแค่นั้น มันไม่ได้ต้องเป็นเพื่อนกันนะ การชมนี่คือการเสร็จสิ้นในตัวมันเอง ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเรื่องยาวๆ คนต่อมาเขาบอกว่าลองคิดถึงหลักเกณฑ์การถ่อมตนของคนไทยดูสิ เท่าที่ผมเห็นนะ คนไทยไม่ชอบการถูกยกย่องเชิดชูสูงเกินไปโดยคนที่เราไม่สนิท เพราะว่ามันอาจจะขัดกับหลักการถ่อมตนมั้ง ถ้าเกิดคุณชมใครว่าคุณสวยคุณหล่อมาก เขาจะรู้สึกว่าคุณนะกำลังทำให้เขาดูเด่นเกินไป ซึ่งมันอาจจะทำให้เขารู้สึกอาย และคนไทยนะเขาไม่ชอบเลยที่เขาจะต้องเขินจนเสียฟอร์ม เวลาที่เขาเริ่มยิ้มเขาจะหุบยิ้มไม่ได้ ทางออกของพวกเขาก็คือการปฏิเสธคำชมด้วยท่าทีอายๆ หรือไม่ก็รีบจบการสนทนา เพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันน่ะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เป็นการรักษาหน้าตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องการผูกมัดทางสังคม ทางที่ดีที่สุดนะ คุณแค่ยิ้มให้แบบรอยยิ้มสยาม แล้วพูดว่าสวัสดีครับ หรือค่ะ แค่นั้นเองแทน ง่ายแล้วไม่สร้างความหวาดระแวง อ๋อ คนไทยกลัวจะเขินจนเสียฟอร์ม หุบยิ้มไม่ได้ ก็อาจจะจริงนะ เวลาโดนชมนี่ พยายามจะเก๊กหน้าแบบไม่รู้สึกอะไร แต่มันโคตรยากเลยยากกว่าแก้สมการตัวเลขซะอีก คนต่อมาบอกว่าจริงมาก ผมน่ะเคยไปชมป้าคนขายผลไม้ว่าผ้ากันเปื้อนสวยจัง ป้าก็หัวเราะแบบงงๆ แล้วก็รีบยื่นถุงมะม่วงให้ผมเหมือนอยากจะให้ผมไปเร็วๆ แต่มีข้อยกเว้นอยู่นะ อย่างเด็กเล็กเนี่ยสามารถชมได้เต็มที่เลย คนไทยน่ะรักการชมลูกหลานตัวเองมาก อย่างที่สองฝรั่งด้วยกัน พวกเรารู้ว่าเรามีวัฒนธรรมแบบนี้ก็เลยชมกันเองได้ ฝรั่งชมกันเอง แต่ก็มีบางกรณีที่คนไทยนะเขาชมเราก่อนนะ อย่างเช่น ทักษะทางภาษาไทยของฝรั่งเราเนี่ย แม้ว่าเราจะพูดได้เพียงแค่3คำ แต่คนไทยก็จะชมว่าคุณพูดภาษาไทยชัดมาก นั่นนะคือคำชมที่ดีที่สุดแล้ว แม้เราจะรู้ว่าเขาพูดไม่จริงก็เหอะ อ้าวก็ชมว่าพูดชัดไง ไม่ได้ชมว่าพูดเก่ง คนต่อมาบอกว่าผมเห็นต่างนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ชอบคำชม แต่เรานะมีเซ็นเซอร์ที่ละเอียดอ่อนกว่าชาติอื่นๆ อย่างแรกเลยก็ถ้าอย่างชมเสื้อผ้าสิ่งของอะไรที่ติดกับร่างกายนะก็อาจจะพอลุ้นได้ แต่คุณต้องชมแค่สั้นๆนะ เรารีบเดินจากไป ห้ามจ้อง เพราะมันจะถูกตีความว่าคุณนะกำลังจีบหรือไม่ก็เป็นคนโรคจิต อย่างที่สองก็คือการชมรูปลักษณ์สิ่งที่เป็นธรรมชาติ เช่น ผิวสวยจัง หรือว่าคุณหน้าตาดีจัง อันนี้มันคือพื้นที่ส่วนตัวต้องห้ามนะ มันจะดูเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศทันทีในประเทศไทยนี่จะแปลกมาก ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายชมผู้หญิงที่แปลกหน้ากัน หรือแม้แต่ผู้หญิงที่ชมผู้ชายว่าหล่อนี่ก็แปลกพอๆกัน การชมนะคือการเข้าใกล้แล้วก็การสร้างความสนิทสนมอย่างรวดเร็ว มันเป็นสิ่งที่คนไทยทั่วไปนะเขาไม่ทำกับคนแปลกหน้า ยังไงล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องชมก็ คุณมีผิวหนังที่สวยมากหนังศีรษะช่างมันวับแบบนี้ ก็จะดูไม่เป็นการจีบแล้ว แต่ว่าดูโรคจิตแทน คนต่อมาเขาบอกว่าลองเปลี่ยนมุมมองดูนะ ในวัฒนธรรมตะวันตกนะคำชมจะทำให้คุณรู้สึกดี เพราะว่ามันแสดงถึงการยอมรับจากเขา ถ้าอยากจะให้คนไทยรู้สึกดีนะ แทนที่จะชมว่ากระเป๋าน่ารักลองทำสิ่งนี้แทนสิ ก็คือการกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพที่สุด เอาเจอหน้าแล้วจะขอบคุณเรื่องอะไรกัน อีกอย่างก็คือความเกรงใจแล้วก็เคารพ หรือไม่ก็ไปถึงยกมือไหว้เลย ถ้าเกิดว่าเขาดูอาวุโสกว่านะ แต่ถ้าคุณยังทำไม่ถนัดเพียงแค่ยิ้มก็ได้ การยกมือไหว้หรือว่าการยิ้มเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆ การให้คำชมสำหรับคนไทยแล้ว ผมว่าแบบที่พวกเราทำมันไม่ใช่เรื่องน่าขนลุกหรอก แต่ว่าคุณนำเครื่องมือทางสังคมที่ใช้ได้ดีในอเมริกา มาใช้ในประเทศที่มีคู่มือต่างกันเท่านั้นเอง สู้ๆ นี่ก็เป็นความเห็นของชาวต่างชาติส่วนหนึ่งมีคนไทยด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ คนไทยไม่นิยมชมคนแปลกหน้า แล้วก็ไม่นิยมให้คนแปลกหน้าชม มันช่างเป็นเรื่องอะไรที่ซับซ้อนเหลือเกิน หรือว่ามันอาจจะดูปลอมอยู่ดีๆก็มาชมเราเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็นั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีรถมาจอดหน้าบ้าน ล้อแม็กเขาสวยมาก ผมก็วางกาแฟเลยแล้วก็เดินพุ่งเข้าไปหาเขาเลย ชมว่าล้อแม็กสวย คือจะถามเขาว่ามันรุ่นอะไรไซส์ไหนซื้อจากที่ไหน ดูจะตกใจหวาดวิตกกันมากอ๋อนี่แหละ อย่างน้อยๆก็ค่อยๆไล่ตาม step ไปก่อน ทักทายสวัสดีแล้วก็พูดถึงล้อแม็กแล้วก็ค่อยถามแบบนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆเดินไปชมเลยใครก็ตกใจทั้งนั้น เพื่อนๆว่าไง ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ